ครับกะสวัสดีตอนเช้าๆอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลุงทองกับพามา ชมทงไฮทงหน้าคือเก่าครับผม มื้อนี้กะมา แต่เช้าเลยเนาะครับผมลุงทองกับมาแต่เช้าเลย หลังจากที่ฝนเพิ่นกะได้ ขาดหายไปเนาะพี่น้องเนาะกะ2 มื้อ 3 มื้อแล้วละ เพิ่นก็บ่ได้ตกแห้งเนาะครับผมพอไปปล่อยพอดินชื้นๆนี่ละพี่น้อง เนาะครับผมน้ำหน้าลุงทองกะ เกือบสิเหลือแล้วพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นไหลมาเรื่อยๆกะน้ำกะเพิ่มขึ้นเนาะครับผม น้ำเพิ่มขึ้น ความชื้นก็หลายน้ำเพิ่มก็เพิ่มขึ้นเนาะพี่น้อง ก็ได้น้ำใส่เขากะ เบิ่งเขาแล้วกะดูสวยดีประมาณ 90% เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ในการเจริญเติบโตของเพื่อน นะครับลุงทองกับท่านได้ใส่หยังดอกพี่น้อง นะครับผม การที่ใส่ปุ๋ยก็คงจะเป็นเดือนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาเฮาก็ยังงามอยู่เนาะครับผม เขาก็ใบอ่อนใบอันนี้อยู่เนาะครับผมเขาบ่ทันได้ฮอดเดือนเนาะพี่น้องนี่ เนาะครับผมเขาอยู่20 กว่ามื้อเท่านั้นเนาะครับผม ก็คงจะเป็นประมาณเดือนกรกฎาเนาะพี่น้องเนาะ คงจะได้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเนาะครับผม ลุงทองก็สิเน้นอยู่ที่ว่า เบิ่งยอดเขาเอาเนาะพี่น้องเนาะสัญยอดเขาเฮาสี่ หรือว่าใบเหลืองเฮาจังคอยเอาปุ๋ยมาหยอดหยอดให้เพื่อนเนาะพี่น้อง แต่ปกติแล้วลุงทองก็บ่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมี ลุงทองสิสูตรไอ้สิใส่ปุ๋ยทางใบหลายกว่าเนาะครับผม ใส่ปุ๋ยทางใบฉีดพ่นเอาเนาะครับผมสิเป็นฮอร์โมน เป็นน้ำหมักจังสีลุงทองก็ฉีดได้เนาะครับผมแต่ว่าปีนี้ถ้าเบิ่งสถานการณ์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าการฉีดพ่นสิเป็นจังได เพราะว่าเครื่องพ่นของลุงทองก็ได้ชำรุดไปเนาะพี่น้องเครื่องพ่นน้ำมัน ลุงทองก็ว่าสิซ่อมอยู่พี่น้อง เอามาไว้กับพ่นเวลาเขาจำเป็นเนาะครับผมบ่ต้องย่างลงปลาเขา ใส่เครื่องพ่นเพิ่นก็ไปได้ใกล้แล้วก็ไปได้ไวนํพี่น้อง เนาะครับผม ตอนเช้าๆเนาะครับผมพี่น้อง ลุงทองกับพายางเลาะชมปลาเขา เนาะครับผมนี่ น้ำเพิ่นก็ได้ได้หล่นเท่าละน้อยสองน้อยมาเรื่อยๆพี่น้องนี่ เนาะครับแบบนี้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิเต็มเองเพื่อนเนาะครับผม นี่มีอยู่สองงานนี่ลุงทองดันขึ้นมาหาเนาะครับเพราะว่างานเพิ่นสูงกว่าหมู่พี่น้องนี่ สองงานนี่หญ้าเหยียบ <laughs> หญ้าเหยียบเข่าหมดเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ครับผมเขาเพิ่นสูงเพิ่นหยังมากอะพอแต่งได้ก็จะค่อย ตัดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาเครื่องตัดเอาเลยเนาะครับผมนี่ เขาก็เกิดดีพอสมควรอยู่ครับผมหญ้าก็หลายซ้ำกับเขาเลย นะครับผมกับพูนอีกงานหนึ่งพี่น้อง เนี่ยไปเหลืองๆอยู่นะเนาะครับผมข้าวเหนียวพี่น้อง นะกะ ต้นไม้พี่น้องหญ้าบ่ค่อยมีดอกครับ แต่ว่ามีแต่ต้นไม้เนาะครับผมเบี้ยต้นไม้อิหยังบุ <laughs> สันเพิ่นได้น้ำเข้ามาเพิ่นก็สิหายล่ะพี่น้อง นะครับผมกับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง นำปลาเขา สวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับผมให้รับชมกัน นะครับผมกับบรรยากาศท้องทุ่งนา สีเขียว นะครับผมนี่ ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเกษตรกรชาวไร่นา สำหรับวันนี้ขอจบส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ